สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 64 นะคะ ก็ดีใจค่ะกับทุกๆคนนะคะ ก็เป็นนั้นว่าช่องสาวดำพารวยเข้ามา ติดกันเป็นงวดที่ 3 นะคะ หลังจากที่ไม่เข้ามา 8 งวด ตอนนี้เข้าติดต่อกัน 3 งวดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงนะคะ ก็หมายความว่า ถ้าได้เข้าแล้วก็คือเข้ายาวเลยนะคะ ทีนี้ นะคะ ถ้าได้เข้าก็คือเข้ายาวเลย ตอนนี้สาวดำกำลังออกจากโรงแรมที่พักนะคะ เพื่อที่จะไปรับพ่อปู่โอเล่ มันไกลเหลือเกินค่ะ สาวดำมาจาก นะคะ มาจากศรีสะเกษมาจากอุบลสาวดำก็มาทางนี้ค่ะ กลับมาทาง นี้นะคะ มาตอนนี้เดี๋ยวถามเขาก่อนก็ยังไม่รู้ว่า ตรงนี้เขาเรียกอะไร เพราะว่าสาวดำถึง ที่พักก็ประมาณ คือขับมาเรื่อยๆค่ะ มี รีสอร์ทอยู่ข้างทางเนี่ย สาวดำก็จะแวะเลยโดยที่ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวถามเขาก่อน คือตอนนี้สาวดำจะมุ่งหน้าไป สารคามนะคะ ไปสารคามแล้วก็จะไป ออกไปขอนแก่น แล้วก็จากขอนแก่นก็ไป อุดรค่ะ ไปอุดรแล้วก็ไปหนองคายค่ะทีนี้พ่อปู่นั่นอยู่ ติดลำแม่น้ำโขงนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวถามเขาก่อนว่าตรงนี้เขาเรียกอะไรจะไปทางไหน แป๊บเดียวก็ถาม นะก่อนนะคะ ก็จะขอบอกข่าวดีกับทุกคนนะคะว่า งวดนี้ก็เข้า 4-5 คนนะคะ มีพ่อปู่เข้าเลขพระน้องเข้านะคะ สูตรที่ท่าน ร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์มาโดยที่ไม่ต้องลงทำนะคะ เพราะท่านไม่สูบบุหรี่นะคะ ก็จะเป็นสูตรคำนวณบนล่างแต่เข้า ก่อนโน้นงวดก่อนเข้า29ล่าง งวดนี้เข้า70ล่างนะคะ เดี๋ยวสาวดำถามก็พี่ <laughs> อ่ะแม่บ้านจ๋ามานี่จ้ะขอถามหน่อยจ้า อันแม่บ้านจ๋าไอไปสารคามไปทางไหน
สารคามเหรอ
จ้า
ตรงนี้
โอ้ไปนี่เนาะ
จ้า
จะไปขอนแก่นไหมคะไปสารคามแล้วออกไหน
โอ้อันนี้หนูไม่ใช่คนพื้นที่แถวนี้แต่หนูรู้ว่ามันตรงไปนี่แหละ
โอเค โอเคโอเคจ้าโอเคจ้าโอเคโอเค โอเคจ้ะเรียบร้อยนะคะ ถามแล้วนะคะ ตรงไปนะคะ ตรงไปสารคามนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเราไม่ต้องเข้า ขอนแก่น ตามที่ถามมาทางของบอกว่าไม่ต้องเข้าขอนแก่นนะคะ ออกอะไรน้ำยืนไปลำน้ำพอง ไปนู่นนะคะ เดี๋ยวไปถามอีกเนาะ ค่ะ พ่อปู่เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ ของพ่อปู่โอเล่ก็เข้านะคะท่านให้227แล้วก็ให้407นะคะที่สาวดำเอาลงช่องไปแล้วมีเขียนใส่กระดาษ A4 ไปที่เรียบร้อยนะคะ ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เลขสูตรคำนวณ ของ อาจารย์นะคะของพ่อปู่389หรือว่าของพระน้องน่ะ ท่านจะทำส่งให้เลยซึ่งของท่านเป็นสูตรคำนวณนะคะพอหวยออกแล้วท่านก็จะคำนวณให้เลยนะคะ ท่านก็ทำเป็นงวดแรกก็เข้า29ล่างงวดนี้เข้า70ล่าง นะคะก็งวดต่อไปก็อย่าลืมนะคะหนักตัวไหนก็หนักแล้วก็อย่าลืมลอตเตอรี่ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสาวดำก็ไม่รู้เหมือนกันว่างวดต่อไปจะเข้าหรือไม่เข้า นะคะของพ่อปู่ศรีสุโธเข้านะคะให้07ตัวเดียวนะคะแล้วก็มีหลายคนค่ะไลน์มาบอกไม่ต้องไลน์มาบอกสาวดำ แล้วก็โทรมาบอกด้วยไม่ต้องโทรมาบอกสาวดำโทรมาบอกว่าโอ๊ยสาวดำเสียดายซื้อไม่กลับ ก็ต้องใช้สติปัญญาค่ะมันไม่มีหรอกค่ะที่ใครเขาไม่กลับ ลอตเตอรี่ก็07แล้วก็70ก็เท่านั้นเองค่ะ มันต่อใบนึงก็ได้กำไรแล้วค่ะนะ คนที่ซื้อเลขไม่กลับตับแตกนะคะซื้อไม่กลับตับแตก ลอตเตอรี่เขาก็มีกลับไว้ให้พร้อมเรียบร้อยเนาะ พ่อปู่โอเล่ก็ถือว่าเข้านะคะท่านให้227ก็ถือว่าท่านเข้า2กับ7นะคะถ้าวิ่งแล้วก็ถูกนะคะ2กับ7เลขล่างแล้วก็ให้2หางค่ะก็มี227แล้วก็407นะคะ ท่านให้มาเนี่ยนั่นนะที่ว่าสาวดำเขียนใส่ กระดาษ A4 ลงใน ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็มีของปู่เกี้ยงนะคะมาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วนะคะปู่เกี้ยง นะคะของ พ่อปู่ศรีสุโธเราก็กลับมาแล้วท่านก็ยืนยันให้คำมั่นสัญญาขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สาวดำก็ต้องทำตามที่พ่อปู่ มาย้ำเมื่อคืนนี้พ่อปู่ก็มาย้ำอีกค่ะสาวดำจะต้องอยู่ในชุดขาวเดี๋ยวให้สาวดำไปรับพ่อปู่โอเล่แล้วก็จะได้ทำกระท่อมนะคะทำกระท่อม ไม้ไผ่ค่ะทำกระท่อมไม้ไผ่ก็ได้ปีหนึ่ง2 ปีอยู่ค่ะ หลังหนึ่งก็ไม่มากนะคะหลังหนึ่งประมาณ อาจจะประมาณไม่เกิน 30,000นะคะ ต้องจ้างช่างเขามาทำแล้วตัดต้นยูคาเนี่ยแหละค่ะตัดต้นกระดาษต้นยูคาอยู่ในสวนสาวดำนั่นแหละทำแต่ว่าหญ้าต้องไปซื้อแน่นอนค่ะคนก็ต้องจ้างคน กับซื้อหญ้า ซื้อตะปูซื้อค้อนอันนี้แหละค่ะ นะคะ ไม้ไผ่ไม่มีก็ต้องซื้อมาเอางั้นละค่ะมันจะมีบางอย่างที่ต้องใช้ต้นกระดาษ ต้นยูคาเนาะ ก็ต้องทำทั้งหมดก็ต้องทำสามหลังอะค่ะเพราะว่าพ่อปู่ท่านบอกแล้วว่า ต้องมีพระ มาอยู่ ไม่ต่ำจาก2 ถึง 3 องค์ค่ะก็จะสาวดำก็จะทำกระท่อม ก็อยู่คนละมุมเลยค่ะเพราะว่าพ่อปู่โอเล่ท่านก็จะอยู่อีกมุมนึง พระน้องพ่อปู่389ก็อยู่อีกมุมนึงแล้วอีกองค์นึงแล้วก็ทำไว้รอเลยเพราะว่าพ่อปู่ ท่านอนุมัติมาให้มี2 ถึง 3 องค์ค่ะ แล้วก็งวดต่อไปนะคะพ่อปู่จะให้วันที่21นะคะพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านจะให้21นะคะ ค่ะ แล้วก็ของสูตรของ ปู่389ก็จะให้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนอาจารย์มีชัยนะคะอาจารย์มีชัยของท่านก็เข้ามี6หางนะคะสาวดำก็ ส่งให้ทุกคนในไลน์ค่ะแล้วก็เอาลงช่อง เอาลงทุกวันเลยค่ะลงตั้งแต่ได้มาเลยก็ลงทุกวันค่ะ เป็นหลักฐานชัดเจนอาจารย์มีชัยเข้านะคะ อาจารย์มีชัยเข้าปู่เกี้ยงน้องน้ำเตยเข้าพระน้องเข้าพ่อปู่ศรีสุโธเข้าพ่อปู่โอเล่เข้านะคะเข้า5ท่านนะคะ เข้าพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็ปู่โอเล่แล้วก็พระน้องแล้วก็ลูกน้ำน้องน้ำเตยแล้วก็ อาจารย์มีชัยเข้านะคะเข้า5งวดนี้เป็นงวดที่3แล้วนะคะที่ช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพอตีคอมโบเข้า3งวดนี้นะคะ และต่อไปสาวดำก็จะเอาเฉพาะของอาจารย์ที่เข้ามาลงนะคะ ของอาจารย์ที่ไม่เข้าแล้วก็ตัดไป เพราะแม่พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นี่ไม่ตัดไม่ได้นะคะเพราะว่างวดนี้ท่านให้35นะคะก็ผิดไปแต้มหนึ่งค่ะแล้วท่านก็ให้229แล้วก็มี422นะคะ ไม่เข้าไม่เป็นไรค่ะพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะเพราะว่าท่านอยู่ที่สวนธรรมประจำท่านเป็นผู้ดูแลที่สวนธรรมอยู่แล้วนะคะ ต่อไปก็ต้อง คือท่านให้เข้าตลอดค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่ม ดีเริ่มอะไรขึ้นทั้งหมดแล้วก็เข้า3งวดแล้วนะคะ ค่ะเมื่อวานนี้ พ่อปู่ก็มาย้ำนะคะเมื่อวานนี้ นะคะบอกว่าให้วันที่21 21นะคะวันนี้วันที่17 18 19 20 21เหลืออีก4วันนะคะพ่อปู่ศรีสุโธท่านก็จะมาให้อีกนะคะ ค่ะก็สาวดำก็เลยจะต้องบอกแฟนคลับให้เข้าใจตามนี้เนาะ ให้เข้าใจตามนี้ค่ะต่อไปสาวดำจะเอาเฉพาะเลขที่ พระอาจารย์ที่ให้เข้านะคะคือท่านเคยให้เข้ามาก่อนอย่างพ่อปู่เชียงรายนะคะปู่เชียงรายงวดนี้ไม่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะปู่เชียงรายงวดก่อนท่านก็ให้เข้านะคะท่านให้มาที่517 517ที่ว่าออก17นะคะ ต่อไปที่อาจารย์ องค์อาจารย์ท่านไหนที่ไม่เข้า2-3งวดนี่แบบว่าใครที่ให้มา2-3งวดไม่เข้าสาวดำก็จะตัดไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้คลิปมันมีหลายคลิปนะคะ พยายามค่ะสาวดำก็ทำตามที่พ่อปู่ท่านบัญชาการมานะคะสาวดำมาเล่า FC ของสาวดำฟังทุกคนค่ะ ฟังทุกคนนะคะจะได้เข้าใจกันทุกคนเนาะ ค่ะ ตอนนี้สาวดำก็ เช้าเช้านี่ก็มันก็ดีขึ้นอยู่ค่ะแต่ว่าพอเราขับรถนานๆไปสาวดำก็จะรู้สึกเหนื่อยนะคะเพราะว่า เนื่องมาจากร่างกายไม่ค่อย สมบูรณ์นี่แหละค่ะสาวดำเป็นไข้นะคะเป็นไข้เป็นเดือนเลยเนาะ โอ้โหสุดยอดเลย ไข้เป็นเดือนเลย <laughs> เป็นไข้เป็นเดือนเลย ไม่เคยเป็นเนาะ เป็นไข้เป็นเดือน <laughs> ค่ะเดี๋ยวก็หายค่ะ เช้าคนนี้คุณแม่สาวดำก็ตื่นขึ้นมาแปรงแต่สีพันแปรงนะคะแล้วก็เอาแป้งที่คู่กับครีมนั่นแหละค่ะทากดทับแล้วก็ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละค่ะพอตอนค่ำก็ถึงจะอาบน้ำแล้วซับหน้าพอมันหมาดแล้วสาวดำก็จะทาครีมแล้วก็นอนเลยนะคะ ถ้าวันไหนแม่สาวดำทาครีมก็จะใช้แบบนี้ใครที่ยังอยากจะได้ครีมกับแม่สาวดำ นะคะก็แอดเข้ามาสั่งมาเลยค่ะ ยังเหลืออยู่ที่ว่าวันนั้นแม่สาวดำบอกเหลืออยู่12คนน่ะนะคะ เหลืออยู่12คนค่ะ เอามาสั่งมาเลยนะคะเอาเลื่อมตาแล้วมันเนี่ย ไอแดดแรงแดดวันนี้แดดจ้านะแต่ มีเมฆนิดเดียว แต่แดดแรงมีเมฆนิดเดียว นะคะสั่งครีมมาได้เลยนะคะ พ่อปู่บอกว่าท่านจะให้เข้า พ่อปู่บอกว่าฟังนะคะฟังให้ดีค่ะพ่อปู่ท่านจะให้เข้า ในระหว่าง3งวดเนี่ย ติดกันเลยนะคะ3งวดท่านถึงจะปล่อย วัตถุมงคลของท่านนะคะคนในฐานะที่ท่านกลับมาใหม่ ที่ท่านไปจำศีลอยู่3เดือนนะคะ แล้วก็เลขเข้าต้องเลขเข้า2ตัวหรือว่า3ตัวแต่ท่านจะให้ติดกัน3งวดเนี่ยท่านถึงจะปล่อย ท่านถึงจะปล่อยเหรียญท่านหรือปล่อยวัตถุมงคลของท่าน แล้วก็งวด4 5 6 7ท่านก็ให้เข้าเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าท่านจะให้เข้า3งวดถึงจะปล่อยวัตถุมงคลของท่านก็คืองวดที่1ผ่านไปแล้วนะคะคือ07 70เนี่ยให้มาหางเดียวนะคะ แล้วงวดวันที่21ท่านจะให้ สาวดำลงให้ท่านแล้วท่านก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางค่ะถ้าเรามั่นใจหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะ อาจจะได้เป็นรางวัลที่1ไม่เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ แต่เรามั่นใจเราก็จัดเลยค่ะ แล้วสาวดำก็ยังมั่นใจในน้องหนามเตยกับปู่เกี้ยงนะคะ ปู่เกี้ยงนะคะ หลายๆคนที่ได้ฟังสาวดำตั้งแต่เริ่มต้นก็จะรู้นะคะ ที่ไปที่มาของตาเกี้ยงกับน้องหนามเตย กับพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ โอเคนะคะทุกคนเข้าใจแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ช่องสาวดำเป็นเพียงแนวทางที่แนะนำนะคะ แนะนำแนวทางให้ท่านหาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะสองตัวสามตัวสองตัวล่างสามตัวหน้าหลังลอตเตอรี่ ถูกเมื่อไหร่ได้เงินเมื่อนั้นนะคะ แล้วก็สาวดำก็ <laughs> ไปโชคดีนะคะ ได้174ใบเดียวนะคะ ก็น่าถือว่าท่านให้โชคพ่อปู่บอกแล้วว่าเอาไปซิมจิ๊บจิ๊บวันที่ท่านมาน่ะ ท่านบอกสาวดำว่า พ่อปู่จะให้งวดแรกให้เอาไปซิมก่อน เอาไปซิมก่อนนะลูกจิ๊บจิ๊บงวดแรกงวดสองงวดสามเป็นสามตัวเลยกับสองตัวหรือสามตัว ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ท่านบอกสาวดำว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ถามว่าสาวดำเชื่อไหมสาวดำเชื่อมั่นพ่อปู่ศรีสุโธตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่สาวดำเป็นลูกสาวท่านในอดีตชาติมาหลายภพหลายชาติท่านพูดอย่างนี้นะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า